สำหรับละครเรื่องใหม่ ละครสูตรรักแซ่บอีหลี ออกอากาศเร็วทันใจ ถึงจะไม่ได้ออกอากาศตามเวลา ออกอากาศเร็วแน่นอน แซ่บจี๊ดถูกใจแน่นอน แซ่บจี๊ดถูกใจแน่นอน แซ่บจี๊ดถูกใจ มีคนทั้งหมดนี้ นี่คือนางเอกของเรา วันพนสุธร หรือพระเอกของเรา ตงตงจิตรกร รวมเอาไว้แล้วหรือนักลูกทุ่ง หรือฝนธนสุธร หรือกุ้งกันหาชิน มาดูคนแข่งกันบ้าง เจียมหรือเจ๊ เจียมพิกนะสุธร เนตรธนวัฒน์ สุดท้ายเข้ามาในประเด็น ลูกสาว หรือลูกสาว หรือลูกของคนเลว เจียมมิกพร ฟ้าใส ลูกน้ำ แวส คนรับเชิญจากนักแสดง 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 ละครจะมันจะแซ่บอีหลีแค่ไหนไปติดตามชมกันได้เลย